สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะวันนี้ค่ะแน่นอนเลยนะคะปุ้ยก็มีรถที่ลูกค้าหลายๆคนถามถึงกันมากๆเลยนะคะในตัวของ Short Wheelbase นะคะที่เป็นตัว SWB ตัวนี้ที่มีแพลตฟอร์มมาจากตัว Next Generation Everest ตัว Titanium Plus 4x4 นั่นเองนะคะซึ่งรุ่นนี้ราคาตั้งจำหน่ายของเขานะคะจะอยู่ที่ 844,000 บาทค่ะมาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรที่แรงม้า 210 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรนะคะนอกจากนั้นเองเนี่ยเขายังมีในส่วนของตัวระบบการสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นและในส่วนของตัวการระบบตัวการสะเทือนด้านหลังที่เป็น coil spring นะคะพร้อมกับวัดลิงด้วยที่สำคัญตัวนี้เป็นระบบดิสเบรกแบบ 4 ล้อด้วยนะคะนอกจากนั้นในส่วนของตัวออปชันเพิ่มเติมของตัวกระบะเพลาลอยตัวนี้ที่หลายๆคนถามหาจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวปุ้ยพามาดูในคลิปนี้กันเลยค่ะเริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะคะก็ในส่วนของตัวรูปทรงแพลตฟอร์มทุกอย่างดีไซน์มาจากในส่วนของตัว Next Generation ทั้งหมดเลยนะคะผสมผสานกันระหว่างในตัวของตัว Everest นะคะที่เป็น Titanium Plus เข้ามาก็จะมีในส่วนของตัวรูปทรงของการตีสามเหลี่ยมของตัวด้านข้างการขยายในส่วนของตัวฐานล้อที่เพิ่มมากขึ้นในส่วนของตัวด้านหน้ายังเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า Ford ที่แบบชัดเจนนะคะและตัวนี้เข้ามาพร้อมกับในส่วนของชุดไฟหน้าฮาโลเจนนะคะที่ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วย นอกจากนั้นนะคะในส่วนของตัวชุดด้านหน้าเนี่ยตัดด้วยสีดำด้านทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างในตัวของด้านข้างนะคะจะเห็นได้ว่าในส่วนของความกว้างของฐานล้อเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะและในตัวของล้อยางตัวนี้นะคะเขาจะมาด้วยล้อที่ เป็นล้อแบบใหม่นะที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวรถยนต์ฟอร์ดเลยนะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมล้อแม็กอลอยขนาด 17 นิ้วนะคะแล้วก็มาที่หน้ายางที่ 255 นะคะ 70 R17 นิ้วค่ะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นยาง all terrain นะคะเป็น AT มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถลากจูงได้ทั้งหมด 3.5 ตัน บรรทุกหนักได้ถึง 1.3 ตันเลยนะคะและด้วยความพิเศษของสัญลักษณ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นในตัวของเพลาลอยและภายในที่มีความสะดวกสบายแบบ ส่วนของตัว Ford Everest เลยทำงานควบคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ยังมาพร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วย ที่สำคัญสัญลักษณ์ชัดเจนของเขาตัว Bi-Turbo นะคะ รุ่นนี้ใช้เทอร์โบคู่นะ เครื่องยนต์เนี่ยแรงมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นเพลาลอยที่ทุกคนรอแบบรอเยอะมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง เป็นหัวเดี่ยวที่เรียกว่าเป็นภายในที่หรูหรามากที่สุด เพราะได้ในส่วนของตัว ระบบที่เป็นระบบล็อกนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติด้วย ระบบเปิดปิดไฟฟ้าแบบ One Touch นะคะ แล้วก็ในตัวของตัวหน้าจอคอนโซลแอร์ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย ได้หน้าจอ คอนโซลกลางที่เป็นหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วด้วยตัวนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็จะมีส่วนในส่วนของตัวเรื่องของ Ford Pass เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แน่นอนค่ะมีโมเด็มนะคะ เชื่อมต่อได้ และในส่วนของตัวหน้าจอที่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยเนี่ยยังคงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญใช้ในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้บอกในส่วนของโหมดออฟโรดการทำงานต่างๆของตัวเครื่องยนต์ทั้งหมดเลยที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดนะคะ ตัวนี้ และยังมีในส่วนของตัวเบรกมือที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วย นอกจากนั้นตัวนี้นะคะจะมีระบบตัว Hill Descent Control นะคะ ตัวระบบลงเขาอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัว Hill Launch Assist นะคะ ที่ขึ้นลงทางชันแบบอัตโนมัติทิ้งหน่วงให้ด้วย และในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ ที่เป็น TMS แบบปรับแบบ 4 โหมดด้วยกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีในตัวของ แท่นชาร์จที่เป็นแบบ wireless charge มาให้ด้วยนะคะ เรียกว่าหรูหรามากๆเลยสำหรับในส่วนของการใช้งานในเรื่องของเทคโนโลยีและช่องต่อที่เป็น Type C แล้วก็ Type A นะคะ เพิ่มเติมมาให้ด้วยในตัวของเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แบบโอบกระชับตัว ตัวนี้เนี่ยปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับด้วยกันค่ะ ด้านหน้าภายในกันมาแล้ว เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันบ้าง เครื่องยนต์ของเขานะคะ แน่นอนค่ะ ด้านหลังมีในส่วนของตัวระบบการสะเทือนด้านหลังที่เป็นคอยล์สปริงพร้อมวัดลิงก์แล้วนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัว diff lock ไฟฟ้าแน่นอน แล้วก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวกระบะที่เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ เป็นช่วงสั้นมาให้เรียบร้อยแล้ว เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะใช้งาน แบบครบถ้วนเลย ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดปิดง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้ต่อเป็นกระบะมาให้เรียบร้อยแล้ว รองรับการทำงานทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เป็นอลูมิเนียมด้วยนะคะมาดูกันที่ด้านล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้เขาใส่ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัย ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวตัว ESP นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำมาให้ด้วย นอกจากนั้นในส่วนของตัวล้ออะไหล่มีมาให้เรียบร้อยแล้ว จะเห็นในส่วนของตัววัดลิงก์นะคะ ที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้มีทั้งความนุ่มนวลแล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากในส่วนของตัวกระบะเพลาลอยรุ่นอื่นๆด้วย หลายๆท่านที่ชอบแนวนี้เนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าความพิเศษของเขาคืออะไร เรียกว่ารุ่นนี้นะคะ คนถามหากันมาเยอะที่สุด รอนานที่สุด ศูนย์ไหนไม่มีที่นี่หาได้แน่นอนเลยค่ะ รับรถได้ภายในเดือนว่าง 1 คิวนะคะสำหรับเดือนนี้และเดือนหน้าอีก 1 คิวค่ะ ซึ่งสีเนี่ยมีสีเดียวคือสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถที่จะมาลงเนี่ยจะเป็นรุ่น ตัวขับ 4 ทั้งหมดที่เป็น 4x4 นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นขับ 2 ตอนนี้ยังไม่มีนำเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้ โทรหาปุ้ยได้เลยตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ 089-742-2424 รับได้ 2 คิวนะคะ ภายในเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าเท่านั้น บอกเลยว่าไม่ต้องรอนานอีกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากล็อตนี้ไปฟอร์ดจะผลิตตามออเดอร์เท่านั้น เรียกว่าเป็น rare item มาก ๆ เลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามชมการรีวิวคลิปรถยนต์ฟอร์ดครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอลากันไปด้วยรถคันนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจรีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะ มีว่างให้ 2 คิวเท่านั้นค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ